สวัสดีครับ คณะกรรมการผู้ตรวจงานวิจัย กับผมนายรุ่งเรืองสุทธการนะครับ อาจารย์ ประจำแผนกวิชาสามัญนะครับ ในสาขาวิชา สังคมศึกษานะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มานำเสนอนะครับ ผลงานวิจัยนะครับ ผลงานวิจัยนะครับ ในเรื่องที่ตัวเองได้ศึกษามานะครับ แล้วก็วิเคราะห์มานะครับ จนทำให้เกิดความสำเร็จในระดับหนึ่ง นะครับ แล้วเอาไปต่อยอดแล้วก็ไปพัฒนานะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ นะครับ วิจัยในหัวข้อเรื่องการศึกษาความมีวินัยในตนเองของนักเรียนนะครับ ระดับชั้นประกาศนียวิชาชีพ ชั้นปีที่ สองทับหก นะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC นะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ นะก่อนอื่นเรามาดูวัตถุประสงค์กันก่อนนะครับ การทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ การทำวิจัยในครั้งนี้ถือว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ การวิจัยในครั้งนี้นะครับ เป็นการศึกษานะครับ สิ่งต่างๆในตัวของนักเรียนนะครับ เช่น ความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความอดทน นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราไปปลูกฝังความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความอดทน นักเรียนก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ นะครับ แล้วก็จะมีคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเป็นพื้นฐานของความมีระเบียบ ความรับผิดชอบอยู่แล้ว นะครับ กับผมในฐานะที่เป็นครูประจำชั้นนะครับ ของนักเรียนชั้นประกาศนียวิชาชีพนะครับ สองทับหก ด้วยนะครับ เล็งเห็นว่าในแต่ละคนนะครับ มีพฤติกรรมด้านใดบ้างนะครับ โดยเฉพาะความมีระเบียบวินัย แล้วก็ความรับผิดชอบนะครับ ภายในทั้งวิทยาลัย แล้วก็ภายนอกวิทยาลัยนะครับ ว่าในเด็กแต่ละคนนะครับ มีพฤติกรรมอย่างไรบ้างนะครับ เราก็เอาพฤติกรรมเหล่านั้นแหละมาพัฒนานะครับ มาสู่กระบวนการวิจัย นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัยในการส่งงาน แล้วก็รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็นำไปสู่ในวิจัยครั้งนี้นะครับ เป็นต้น ต่อมานะครับ ต่อมา เรามาดูกรอบแนวคิดนะครับ กรอบแนวคิดในการทำวิจัยของเรานะครับ กรอบแนวคิดในการทำวิจัยของเรานะครับ ก็จะมีอยู่สองกรอบแนวคิดนะครับ หนึ่ง นะครับ พฤติกรรมนะครับ สิ่งที่แสดงออกมาทางร่างกายของนักเรียนนะครับ เช่น ความมีวินัย แล้วก็ความรับผิดชอบต่อตนเองนะครับ ได้แก่มีวินัยในตนเองนะครับ ความรับผิดชอบ และที่สำคัญแรงจูงใจในการเรียนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะให้นักเรียนแสดงพฤติกรรมนะครับ นำไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างที่สองก็คือตัวแปรตามนะครับ ตัวแปรตามสิ่งที่นักเรียนนะครับ จะได้รับก็คือหนึ่งความรับผิดชอบต่องานที่ตัวเองได้รับอยู่ หรืองานตัวเองที่ได้ทำอยู่ แม้กระทั่งความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ กล้าคิดกล้าทำนะครับ ในสิ่งที่เหมาะที่ควร แล้วก็การเป็นผู้นำ การกล้าแสดงความคิดเห็นต่างๆ ความอดทนอดกลั้นต่องาน ต่อคำดูถูกนะครับ หรือคำเหยียดหยาม แล้วก็ต่องานที่ตัวเองได้รับนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ต่อมาสุดท้ายก็คือความซื่อสัตย์สุจริต ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของเยาวชนไทยทุกคนที่จะต้องมีนะครับ ถ้าเรามีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ตนเองแล้วนะครับ การดำเนินชีวิตจะประสบความสำเร็จภายในอนาคตข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แม้กระทั่งความรับผิดชอบนะครับ ความรับผิดชอบนี้นะครับ เป็นสิ่งที่จะบ่งบอกในแต่ละบุคคลนะครับ ว่าในตัวแต่ละบุคคลมีความรับผิดชอบอย่างไรนะครับ ความเชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นในความสามารถนะครับของตัวเอง เช่นกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ตลอดการเป็นผู้นำแล้วก็ความอดทนนะครับ คณะกรรมการนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าระเบียบในการวิจัยของเรานะครับ หนึ่ง ประชากรนะครับ ก็จะใช้เด็กทั้งหมดในปีสองก็คือนะครับ ก็คือ หกร้อยสี่สิบสอง คนนะครับ และกลุ่มตัวอย่างนะครับ เราจะเอามาแค่เฉพาะห้องเดียวก็คือ สองทับหก นะครับ สี่สิบสอง คนนะครับ เราจะเห็นได้ว่านักเรียนมีพัฒนาการยิ่งขึ้นนะครับ เช่น การได้รับความมอบหมายในการยืนเข้าแถว หรือการทำงานต่างๆ แม้กระทั่งการ รับผิดชอบแล้วก็การแสดงผลงานต่างๆนะครับนักเรียนก็จะมีความมีวินัยนะครับแล้วก็ความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนะครับดังจะเห็นได้ยกตัวอย่างผลการวิเคราะห์แล้วก็วิจัย นะครับเราจะเห็นได้ว่าการวิจัยในแนวทางต่างๆนะครับจะอยู่ในระดับดีมากนะครับทุกตารางเลยเช่นความมีผู้นำความมีความรับผิดชอบความตรงต่อเวลานะครับนักเรียนก็จะมีความรับผิดชอบอยู่ในระดับมากมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นต้น เนาะทุกตัวเลยนะครับเช่นความรับผิดชอบความเชื่อมั่นในตัวเองความเป็นผู้นำความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ แม้กระทั่งความอดทน เราจะเห็นได้ว่า วิจัยในครั้งนี้นะครับอยู่ในระดับมากนะครับ อยู่ในขั้นถึงขั้นว่าดีนะครับเป็นต้น ต่อมานะครับ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยนะครับ ในครั้งนี้หนึ่งควรมีการปลูกฝังนะครับทั้งคุณธรรมจริยธรรมนะครับทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับให้นักเรียนนะครับได้แสดงออกมากยิ่งขึ้นนะครับสองในการทำข้อเสนอแนะในการวิจัยในครั้งต่อไปนะครับหนึ่งควรศึกษาความมีวินัยก่อนนะครับในตัวของนักเรียนนะครับว่าแต่ละคนมีผลเป็นเช่นใดสถานภาพของครอบครัวเป็นอย่างไรเพราะมันจะเป็นตัวในการทำวิจัยให้เราสำเร็จได้ แล้วปรับปรุงรูปแบบในการพัฒนา นะครับแล้วก็ การนำสิ่ง บุคลิกภาพด้านความมีวินัยของนักเรียนต่อไปนะครับ กับผมนะครับนายรุ่งเรืองสุทธการนะครับก็ขอสนบ ขอจบนะครับการนำเสนอนะครับผลงานวิจัยในครั้งนี้สวัสดีครับ